ทหารกล้าของกระทรวงมหาดไทยภาค 2 ร่วมเพลงชาติบนยอดภูมะเขือ ความภาคภูมิใจและการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ ความภาคภูมิใจและความเกียรติของชาติไทย วันที่ 28 กันยายน เป็นวันพิเศษสำหรับชาวไทยทั้งประเทศ เพราะเป็นวันพระราชทานธงชาติไทย ซึ่งเป็นวันที่เราได้รับความเกียรติและศักดิ์ศรีจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ในวันนี้ที่ยอดภูมะเขือทหารกล้าของกระทรวงมหาดไทยภาค 2 ได้ร่วมเชิญธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย ซึ่งเป็นการสร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยทั้งประเทศและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ เมื่อเวลา 8 นาฬิกาทหารกล้าที่มีความกล้าหาญและมีความรักชาติไทยอย่างสูง ได้ร่วมเชิญธงชาติไทยที่โบกสะบัด ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติและศักดิ์ศรีของชาติไทยทหารไทยไม่เคยเลือกตัวในการปกป้องผืนแผ่นดินนี้แต่เสียสละชีวิตเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่นี่เป็นสิ่งที่มีความหมายมากกว่าเพียงการร้องเพลงหรือเชิญธงเท่านั้น มันเป็นการแสดงความรักและความเคารพต่อชาติไทย และเป็นการสร้างความสัมพันธ์แห่งความเกี่ยวข้องระหว่างคนไทยกับผืนแผ่นดินนี้ และนี่เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดที่คนมักพลาดไป การร้องเพลงชาติไทยบนยอดภูมะเขือไม่ใช่เพียงการแสดงความรักและความเคารพเท่านั้น แต่มันยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างคนไทยกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยที่ยอดภูมะเขือเป็นสถานที่ที่มีความสวยงาม และมีคุณค่าทางธรรมชาติมากมายการเชิญธงชาติ และร้องเพลงชาติไทย ที่นี่มีความหมายเพิ่มเติมในการสร้างความเกี่ยวข้องและความรักต่อธรรมชาติของชาติไทย นี่เป็นการแสดงความเชื่อมโยงระหว่างคนไทยกับธรรมชาติและชาติไทย ทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น ความเชื่อมโยงระหว่างคนไทยและธรรมชาติ การร้องเพลงชาติไทยบนยอดภูมะเขือมีความหมายที่สำคัญในการสร้างความเชื่อมโยงระหว่างคนไทยกับธรรมชาติแม้ว่าทหารกล้าจะร้องเพลงบนยอดภูเขาแต่มันก็เป็นการสร้างความเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่มีความสวยงามและมีคุณค่าทางธรรมชาติมากมาย นี่เป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับการเพาะปลูกความรักและความเคารพต่อธรรมชาติของชาวไทยทำให้เราได้รับความรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติและชาติไทย ซึ่งจะช่วยให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของการรักษาธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้ดียิ่งขึ้น คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการร้องเพลงชาติบนยอดภูเขามีความหมายอะไรต่อความเชื่อมโยงระหว่างคนไทยกับธรรมชาติและชาติไทย คุณมีความเห็นอย่างไรต่อการแสดงความเชื่อมโยงนี้ โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในการคอมเมนต์ด้านล่างนี้